สวัสดีค่ะ อ้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่กับ อ่า ชาบูนะคะ ทุกคนวันนี้
อยู่กับชาบูนะครับผม ชาบู Channel นะครับ
อ่า ชาบู Channel ว่าซั่นวันนี้นะคะก็ อ่า ผู้ใดเป็นคนสั่งมานี่
<laughs>
อ๋อ โอ้ย ออกสื่อออกหน้าออกเสียง
เนี่ย
ก็วันนี้นะคะ เราก็มากินชาบูกันนะคะ กับน้องเคสแล้วก็น้องตุ้ยอ้วนอ้วน
น้องตุ้ยครับผม
โอ้ พี่ตุ้ย
ขอบคุณพี่โกกีนะครับผม
น้อง พี่ตุ้ยนะคะ แล้วก็น้องน้ำตาลแต่ว่าน้องน้ำตาลอิ่มแล้วใช่ไหมน้ำตาลมากินตั้งแต่แรกๆก็อิ่มแล้วเถอะวะประมาณตัวก็ผู้ใดบอก
พี่จีแมน
ไม่จังไหนหรือเปล่าหรือจังไหนช่วงนี้น้ำตาลแบบไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยคุยกับพวกเราใช่ไหมหรือว่ายังไง
นี่นานาคอม
อ่ะให้น้องเคสเผาน้ำตาลหน่อยค่ะ
<laughs>
อ่ะบอกบอกมาเลยจ้า
ส่วนมากน้ำตาลจะอยู่ต่อหน้าคอมแบบว่าใส่อันเขาเอิ้นหยังหูฟังอะ
อืมฟังแล้วก็บอกเขาผู้ใด
แล้วก็เว้าแว่ๆอยู่ผู้เดียว
อืมแล้วก็เคสบอกบอกว่าได้ฮะ
เชี่ยเอ้ย บอลแล้วก็เออลาคนในเกม
เคส บอกไอ้ตุ้ยกันนี้บอก แล้วเคสคิดว่าน้ำตาลก็ใส่บอกประมาณไหนบอกกับบอกกับอันประมาณไหน
แต่ว่าน้ำหมู่นี่นะแล้วแต่ว่า
อืม
แต่ว่าบ่รู้ว่าคุยกับไผ
วันน้ำมูลแล้ววันน้ำพื้นประเดี๋ยวไอบีซีได้มันบอก เอา เข้าสู่โหมดเงียบนะคะ ก็วันนี้นะคะ เราก็มากินหมูกระทะซึ่งอีกไม่กี่วันเราก็จะจะไลฟ์สดอีกแล้วใช่ไหมคะ เป็นไลฟ์อ่าครั้งที่สิบห้าเป็นรอบที่สองเนาะแล้วก็จะมีรอบที่สิบหกด้วย น้องเคกับพี่ตุ้ยจะร้องเพลงใหม่ไหมคะเผื่อ เอฟ ซี เราฟัง
ลองเพลงไหมครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวมาครับแป๊บหนึ่ง
ค่ะ ไปใช้อะไรบ้านี่
จากโฆษณาพี่บางครับ
อ๋อ ไปแทรกโฆษณาให้พี่บิ๊กนะคะ เอาอยู่สองเซาแล้วบันนี้เคสเฮา กะรอบมาหันไปในน้องเคสที่เฮาลองเพลงไปน้ำกันเมื่อมาหันอะไรนะเพลงอันซูเปอร์วาเลนไทน์หน่อยไหมเป็นยังไงบ้างคะ น้องกินอยู่พี่น้อง
ยำก็บ่ขาด
คือ อันนี้น้องเคสสั่งมาใช่ไหม
แม่นจ้ะ
อืมก็ ก็เลิศอยู่นะ เพราะว่า เฮาอ่ะบรู้จักนะพี่น้องเฮาของก็มาอยู่จังสินะพี่ก็มาอยู่นี่จะจะเกือบเดือนแล้วเนาะ กะ
แม่นจ้ะ
โดนแล้วตั้งแต่แบบมันที่ ตั้งแต่ไลฟ์สดครั้งที่ครั้งที่สิบสี่ มันบอก
อาจจะฮอดแล้วมั้ง
ฮอดแล้วปะ น้ำตาลนะฮอดแต่ว่าพี่กลับก่อนไง
อ๋อ
พี่กลับก่อนอะไรอย่างงี้พี่ก็เลยมานะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศชิลๆที่หลังออฟฟิศนะคะ ก็มากิน กินชาบูปกติเขาก็กินนั่นหมูกระทะเนาะแต่ว่ารอบนี้น้องเคสอันจังไหนได้สั่งชาบูมาเขาเขาถามว่ารู้สึกไง
นั่งอยู่ดีดีแล้วที่นี่แบบว่ามันเลื่อนไปเห็นแหม ตอนแรกหนูก็บ่อยากดอก
อืม
นั่งไปนั่งมาโอ๊ยอยากก็เลยว่าทำน้ำตาล
นี่นะคะ ชาบู
มันที่นี่ก็บ่กล้าบอกอาแพรว
อืม
น้ำตาลก็ไปบอกให้
อืม
อาแพรวก็เลยบอกหนูว่าเอามาเจ็ดชุดว่าซั้น
อ๋อ โอ้ยมีอันนี้ด้วยนะ
ถ้ามากินเอาไปย่างมื้ออื่นก็ได้มันอันนี้ยังหลายเดะอันนี้ยังบักหลายเลย
ปลา อ๋อมีปลาแล้วก็มีเป็นชุดใช่ไหม
อันนี้คือน้ำหยัง
ก็ เดี๋ยววันต่อไปนะคะ ทุกคน kokiiberry จะไปทำคอนเทนต์อัน ถ่ายคลิปดูทุ่งนาเพราะว่า
อันนี้คือน้ำหยังอะ
มาเพิ่งรู้เพิ่งรู้ว่ามันเป็นน้ำอย่างนะ
มันคนละน้ำเลยเดะนี่
น้ำอะไร น้ำกินหรือว่า
อันนึงน่าจะบ๊วย อันนี้น้ำน้ำกินอะไรมันไม่เป็นน้ำหยัง
สีแบบหนากลัวอยู่เด้ อ่า อันหนูก็เพิ่งรู้ว่าข้างหลังนี่มันย่างไปได้ตอนแรกหนูบ่รู้ว่ามันไปได้นะตอนแรกพี่บ่รู้เลยเด้พี่แบบสังเกตเบิ่งอ่ะแต่ละคนเพิ่นย่างไปถ่ายคลิปอิหยังกันจังซี่นะก็เลยว่าอ๋อมันเดินไปได้แล้วก็เดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปนะคะ แบบว่าเป็นคลิปแบบร้องเพลง cover เนาะ
อ๋อ
<laughs> โอ้ยอย่างเสียงไหลฮะ
น้ำบักกะทกลก
หืม น้ำสาวรสเหรอ ก็จะเป็นถ่ายคลิปแบบว่า cover แบบว่า แบบแบกลำโพงไอ้มิกไปนะแม่ ลำโพงอันเป็นไม้นะแม่ก็จะแบกไปนะคะ แล้วก็จะไปลองแบบเล่นๆขำๆนะคะเพราะพ่อแบบว่า พ่อได้พ่อได้คอนเทนต์ได้ไปยังเล่นจังซี่นะเพราะว่า บ่ได้ไปแล้วเทื่อเมืองแรกก็ไปเบิ่งอันพี่แพรวนะคะไลฟ์สด อันโฆษณาลูกค้าใช่ไหมกับพี่นุชพี่นุชนะคะ แบบว่าปังมากแบบพี่นุชแบบนึกว่าป้าปูมีคนบอกว่าพี่นุชเหมือนป้าปูมากนะคะ
แต่ว่าคืออีหลี
คือบอก
คืออันเฮ็ดผม
เคยเคยเห็นป้าปูอยู่แม่นบ่
เคยเห็นจ้ะ
เห็นตอนไหนอันขึ้นบ้านมา
มือไปถึงบ้านใหม่
เออคือป้าปูอีหลีแบบ
ตอนนี้เรื่องผมก็คือเด้
คือวะแล้วก็หุ่นนะเนาะ ก็เหมือนกันมากนะคะ ทุกคน
อันนี้น้ำหยังบัดนี้ต้องชิมซุน้ำเด้อบัดนี้
ต้องจิ้มทุกน้ำแล้วก็จะรู้นะคะ
อันนี้เขาเอิ้นอิหยังบัดนี้ ภาษากลางเขาเอิ้นอิหยังอันบักกะทกโลกอะ
ภาษากลางเหรอ
ไอ้ตุ้ยเขาเจ้าเอิ้นหยังอะ
สาวรสสาวรส
เขาเจ้าเอิ้นอิหยัง บ่บ่ว่าอันบักกะทกโลกอะแหม
สาวรสไง สาวรส
เคยเอิ้นแต่บักกะทกโลก
กับภาษาบ้านเฮาเอิ้นกระตุกโลกนะ นี่นะคะ โอ้ยดีใจนะน้ำตาลนะน้ำตาลได้ยังก่อนนะน้ำตาลได้อัน
ในพิน
ได้พีน Google AdSense นะคะ มันก็จะแบบว่า
ตอนนี้ตอนนี้พี่ก็ให้ถามเด้พินคือหยังวะ
แต่ได้น้ำตาลถามบอก
ถามได้ เอาคือพากันหนีเบิดแล้วบัด
อืม
คือยังเต็มหม้ออยู่
อืม ก็เดี๋ยวกินเสร็จนะคะ เราก็จะไปหาเพลงกันเนาะ เราก็จะช่วยกันไปหาเพลงนะคะ คือหลายๆคนเนี่ย เพิ่นก็คอมเมนต์เขามาหนูก็เห็นอยู่หนูก็อ่านอยู่เด้อันเขาบอกว่า ถ้าเป็นไปได้อยากให้น้องๆฝึกด้วยกันบ่อยๆมันกับว่า ให้น้องเคสกับพี่โกกีแล้วก็น้องน้ำตาลอย่างเงี้ยหรือว่าพี่ตุ้ยอะไรเงี้ยนะคืออยากให้มีเวลาในการซ้อมด้วยกันบ่อยๆ แบบว่า ซ้อมใส่กันดูๆสินะแล้วก็แบบฮัดฟังหลายๆแล้วก็อันดับแรกเขาฟังก่อนเนาะเขาฟัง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 ถ้าก็ลองตามแล้วก็ คิดว่ามันอาจจะดีจริงๆนะ เพราะว่า เรายอมรับว่ารอบที่แล้วอันซูเปอร์วาเลนไทน์เราไม่ค่อยได้ซ้อมด้วยกันเนาะเพราะว่าทุกคนก็ ยุ่งยากเพราะว่าขนาดเพลงคู่น้องเคสก็ไม่ค่อยได้ซ้อมใช่ไหมเพราะว่าพี่ตุ้ยไม่ค่อยว่างใช่ไหม
อยากหัวอันไหลคักไหลแหน่เด้อ
เที่ยงครูบอก ก็ได้ยินว่าคู่จิ้นเขา
นั่นคือว่าใส่บ่เป็นอ่ะ
ก็ได้ยินว่าคู่จิ้นเขา
คือใส่อยู่
เอาใส่สิใส่อยู่แต่ว่าใส่บะหมี่ใส่บ่เป็น
อั่น ก็บ่มีเวลาว่างคือกันนะคะพี่น้องก็ได้ยินว่าไอ้ตุ้ยก็งานหลายช่วงว่าหั้นเนาะพี่ตุ้ยก็งานเยอะอะไรอย่างงี้ก็ได้ยินอยู่แล้วก็เราก็ไม่ค่อยได้มีเวลาซ้อมเหมือนกันเพราะว่า มันหลายสิ่งหลายอย่างแต่ว่ารอบนี้นี่มีเวลาว่างอยู่เดะ รอบนี้มีเวลาว่างก็จะตั้งใจซ้อมคักๆแล้วก็จะส่งเพลงใหม่ เคจะร้องเพลงใหม่อีกไหม
ลองจ้าลองเพลงใหม่ไปเรื่อยๆ
เอารอบนี้เอาเป็นแนวหยังแนวหมอลำหรือว่าแนวแบบ หรือว่าแนวเก่าแนวสตริง
ในใจหนูว่าอยากลองแบบสตริง
อืมคือคือเบิ่งทรงมานี่น้องเคสอาจจะมักแบบเพลงแนวสตริงพี่ตุ้ยก็เหมือนกันนะสังเกตดู
หนูหนูมักฟังหมอลำแต่ว่าคันร้องสิมักร้องเพลงสตริง
แม่นบ่ แต่ว่าไอ้ตุ้ยน่ะร้องหมอลำก็คืออยู่เดะ
แบบใดคือกัน
หมอลำหมอลำ
หมอลำบ่
หมอลำ
คือจั่งกุหลาบแดง
บ่ม่วนบ่
อืมกุหลาบแดงโอ๊ยม่วนบ่ว่าซั่นพี่น้องว้ายอย่ามาอั่นหวานกันใส่ช่อง
ม่วนอยู่
เอาบ่
ฉันเด้อบ่แม่นคือคือพี่ตุ้ยน่ะเพิ่นร้องเพลงกุหลาบแดงก็คืออยู่เนาะแต่ว่าอั่นเพิ่นร้องเพลงสตริงก็คืออยู่เดะ
มันเป็นจั่งใด <laughs> มันต้องให้มันต้องให้คนฟังแบบ
บ่เคยได้ยินเลาร้อง
แต่ว่าแต่ว่ารู้จักรู้จักไอ้ตุ้ยน่ะตอนคลิปที่ว่าไอ้บิ๊กเอาไปลง
ตีให้เรา
TikTok น่ะแหมอั่น
มันเป็นจั่งใด มันคือแบบ
<laughs> ที่ว่าที่ว่ายืนร้องกับน้องเคซ้อมกันอยู่นี่นะแล้วก็เสียงแล้วก็เสียงอั่นท่อนมันสิมีท่อนหนึ่งเสียงมันไหลน่ะแม่นบ่
อ๋อ อืม
แล้วเพิ่นก็เลยเอาไปลง TikTok แล้วก็ว่า
เพื่ออั่นอ้ายร้องเพลง
เอาลงบ่
ลูกศิษย์ผู้ใหญ่บ้านน่ะแม่นบ่
เพลงกลับมาได้บ่บ่วะ
โอ้
แม่น
ว่าแล้ว
<laughs> เป็นหยัง อันตอนตอนตอนนั้นคือซ้อมฮะ
อ๋อเราลง TikTok บ่ ลง TikTok บ่
แม่นหนูก็เลยว่า
อ้ายบ่ทันได้เข้าเบิ่ง
ไอ้บิ๊กอ้าวไอ้ตุ้ยสิไอ้ตุ้ยกับน้องเคสิไปร้องไลฟ์สดบ่วะอันตอนรอบแรกกันบ่พากันซ้อมอะนะอันเห็นแต่พากันมาซ้อมไลฟ์สดอิหยังอยู่นี่ล่ะเราก็ติดตามอยู่ไงบ่แม่นว่าเราบ่ติดตามเด้พี่น้อง
หาไงหัวอีกแล้ว
เอออันบ่แม่นคือมันจะมีท่อนหนึ่งอิหยังหัวใจไอ้คิดฮอดเจ้า
เดี๋ยวหัว หัวใจอ้ายคิด
หัวใจไอ้ฮะ
หัวบ่ หัวบ่
หัวตตอนแรกเอ้าไอ้ตุ้ยแล้วก็ร้องม่วนอยู่เด้อเนาะตอนแรกอะนะเอ้า
มันอยู่วันนี้นี่ไม่ทันแล้วล่ะ
แล้วก็ร้องม่วนอยู่บัดนี้ไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กเลาตั้งแคปชั่นว่าอันหยังก่อนนะอันสมเป็นลูกน้องพยาบาลอิหยังว่าอันอิหยังนี่ล่ะสักอย่างเอาไปลง TikTok อะนะ
โอ๊ยอุตส่าห์ว่าสิลง
อันกลับมาได้บ่หัวใจอ้ายคิดคิดคิดได้ไหมคำว่าคิดเสียงมันหลงอะนะ
หัวใจอ้ายคิด
เออเสียงมันหลงวันนี้ก็เลยอ๋อก็เลยแบบอ๋อแต่ว่าบัดนี้พอพอขึ้นเวทีอีหลีก็ ก็เบิ่งอยู่เดะก็เบิ่งอยู่น้องน้องเคสรอบแรกนี่น้องเคสบ่เต้นเลย แม่นบ่
เพิ่นเดาหน้าเวทีพุ่นเด้
อ้าว
อันรอบใดบ่
มันมาคือกันไง
บ่แม่น รอบรอบที่ขึ้นรอบแรกอะน้องเคสบ่ติอันเบิ่งหน้ากล้องแหมน้องเคสบ่เต้นเดะพอพอรอบรอบต่อมา อันพี่ก็มารวมนำแม่นบ่แล้วบัดนี้
นั่นมา
อืม
แม่นแล้วบัดนี้พี่รอบต่อมาพี่มารวมนำแล้วบัดนี้น้องเคสก็เลยกล้าเต้น จนเต้นใส่หน้ากล้องอยู่เดะเพลงผัวไผน่ะแม่นบ่
เออ
เป็นผัวไผบ่ฮึ
กำลังคน
หัวเบิด
แม่นไม่ผัวไผ
เอาไปอุ้มหัวก่อน
คือคือเคสน่ะบอกว่าอันมีมีก็มีพ่อมีหมู่แต่กี้บ่มีหมู่เต้นแม่นบ่เคสก็บอกว่าพ่อมีเฮาเข้ามาเออก็แบบว่าพ่อมีหมู่เต้นแล้วก็มีมีความมั่นใจขึ้นแม่นบ่กล้าเต้นกล้าแสดงออกขึ้นอันนี้ก็ดีใจนำน้อง แล้วก็ก็ดีใจนำทั้งอันทั้งไอ้ตุ้ยนำน้องเคสเดะ
เฮ็ดไปโลดมันเป็นการแสดงซื่อ
ดีใจนำไอ้ตุ้ยกับน้องเคสนำเพราะว่าเราเราก็สังเกตเบิ่งอยู่ว่าอัน เออ อันรอบล่าสุดว่าหั้นก็อ่าก็พากันเก่งขึ้นแบบไอ้ตุ้ยก็แบบว่าก็เก่งขึ้นก็แบบพยายามแบบ entertain
เก่งเก่งแบบไหนเก่งแบบไรมันมา
อืม
น้องเคสก็ก็ก็ดีขึ้นหลาย ถ้าผู้ใดติดตามน้องแต่รอบแรกก็จะรู้ว่าน้องดีขึ้นหลายอยู่ แล้วก็เรื่อง entertain เรื่องหยังจั่งซี้น่ะก็แต่ว่าแต่ว่าเคสน่ะสิต้องซ้อมอันนี้พี่จะบอก เคสจะต้องซ้อมอัน คือส่วนมากอันโชว์เรามันเป็นหมอลำเนาะส่วนมากเคสจะฟ้อนบ่ค่อยถูกจังหวะ <laughs> เคสกับ
แม่นอีหลี
ของอ้าย
น้ำตาล
เค
ของอ้ายแฮ่งไปไกล
เคเป็นคนฝันบ่เป็น
เคสกับน้ำตาลน่ะจะพากันฟ้อนบ่ถูกจังหวะสิเป็นแบบว่าเป็นฟ้อนบ่ตรงจังหวะบ่ลงจังหวะนั่นแหมเหมือนกับว่าเคสพยายามที่จะฟ้อนอยู่คือคอม เอฟ ซี เขาเขาคอมเมนต์มาว่าน้องเคสกับน้ำตาลพยายามฟ้อนแม่นบ่แต่ว่าน้องก็พยายามเดะเห็น
พยายามอยู่แต่ว่าหนู
แม่น
หนูเป็นคนฝันบ่เป็นเลย
แม่นบ่
ฝันบ่เป็นเลยหนูบ่เคยฝัน
อืม แล้วก็รอรอบล่าสุดหนูฟ้อนอยู่เดะเนาะฟ้อนอยู่พากันฟ้อนกับน้ำตาลจักฟ้อนอิหยังไปอั่นเราก็สังเกตเบิ่งเอ้ามันคือพากันฟ้อนบ่ตรงจังหวะอิหยังซี้นะเป็นญ้อนๆคือเป็นเหมือนกับว่าก็เลยว่าเออเดี๋ยวรอบนี้ล่ะเราสิซ้อมพาซ้อมกันแบบเออแล้วเราจะมีคอนเทนต์
มันที่นี่อันซ้ำหนูว่านั่นล่ะหนูอันย้อนบ่ถึงจังหวะหนูยังเว้าอยู่เทิงเวทีนะ
แต่ว่าน้องเคน่ะพูดอยู่นะ คือคือน้องมีความพยายามอยู่เดะพี่น้อง น้องจะถามหนูตลอดว่า พี่โกกิฟ้อนจั่งใดพาฟ้อนแหน่แม่นบ่พาฟ้อนแหน่หนูสิอั่นน้องก็พยายามแหมแต่ว่าน้องก็จะบอกว่าน้องฟ้อนบ่ถูกจังหวะก็คือคนฟ้อนบ่เป็นจั่งซี้นะเอาง่ายๆเนาะ แต่ว่าถามว่าน้องเดาได้บ่น้องเดาถูกจังหวะกลองอยู่เดะ <laughs> แม่นบ่ไอ้ตุ้ยเดาถูกจังหวะกลองถูกถูกถูกเด้อสงสัยอั่นเคยไปเรียนเต้นกลองยาวมาที่ใดบุแม่นบ่
เคย
แม่นเคย
จริงเหรออ่ะ
แล้วก็เคยเห็น
เล่าให้ฟังหน่อยเป็นยังไงบ้าง มันมันคืองานอิหยัง
โอ๊ย
บ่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 รู้จักกลองยาวเหรอบ่แบบว่าบ่เคยเห็นเขาเจ้าเล่นจั่งซี้บ่
บ่
อืม
มันเป็นจั่งใดอธิบายให้ฟังแหน่
อ่าอธิบาย
โอ๊ย อย่าอย่าอย่า
มันสิเป็นแบบว่า
อย่ามาแกล้งอย่ามาเผา
บ่แม่นมันเป็นมันเป็นมันเป็นงานแบบใดจั่งซี้นะ
งานบุญงานบวชงานกองานแต่งงานหยังหมู่นี้
มันเอาบ่เคยเห็นอีหลี
อ๋ออืมอยู่แถวบ้านอยู่แถวบ้านพี่มัน
บ่มีเด้อทาง
อยู่แถวบ้านพี่มันจะเป็นรถมันจะเป็นรถแห่ไหมมันจะเป็นรถรถเครื่องเสียงเขามาร้องเพลงเอาไหมอยู่นี่มันเปิดเปิดอันกลองยาวเอาบ่
ถ้าอยู่ในเมืองนะ
รู้สึกว่าคลิปนี้จะเผามากเลย
<laughs> คลิปนี้เผาน้องเค